ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับ มาทำแฮ้ววัวนะครับ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาของคนสมัยก่อนนะครับ เอามาดูกันเลยนะครับ ว่าเราจะทำอย่างไรกันนะครับ
เอาเจาะหูได้แบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะสว่านเจาะนะครับ ไว้ร้อย เหล็กนะครับ ดอกสว่านท่านบอกคม
ที่แปลงๆเลย
นี่นะครับเจาะหูแล้วเราก็จะเอาเหล็กนะครับเหล็กหัวเสาเข้าใส่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปฟันไม้นะครับฟันไม้เป็นกันมันนะครับเดี๋ยวเราเลือกฟันไม้กันเลยนะครับ ไม้หวก งามๆสักเล่มนะครับ ครับได้มาแล้วครับไม้หวกนะครับ ที่เราจะแปลงกันแห้วเรานะครับ
ยาวประมาณแปดเมตรนะครับไม้หวกของเรานะครับ
ครับส่วนนี้ก็จะเป็นหำแห้วนะครับ เป็นปูนนะเพิ่นว่าหำแห้วนะครับเป็นปูน อ่าล่อแล้วก็ เอาท่อสองนิ้วนะครับ ใส่เข้าไปนะครับให้มันมีช่องมีรูนะครับ ใส่ไปก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะเจาะ เหล็กไว้นะครับไว้ล็อกเพื่อให้มันไหลนะครับ เพื่อให้มันไหลมันรุดออก แล้วก็จะมาเจาะตัวนี้นะครับ อ่าให้มันโยกได้นะครับ เวลา วัวเดินไปไหนนะครับดีดขึ้นดีดลงนะครับ ส่วนตรงท้ายนี่นะครับก็เจาะรูแล้วก็จะเอาเหล็กนะครับ เอายึดไว้นะครับบ่ให้มันไหลลงนะครับ ครับ ครับเจาะเรียบร้อยแล้วนะครับจะเอาเหล็กเข้าใส่นะครับ นี่นะครับ เอาไว้ประมาณเมตรแปดสิบครับ ครับจะมีไม้อันนะครับ แหลมปลายนะครับไว้เป็นลักนะครับ เอาไว้เสียบ บอกแห้วนี่นะครับ แล้วกำเดียว เราก็จะไปเจาะตั้งปลายนะครับเอาไว้ร้อยเชือกครับ ครับนี่เป็นเชือกนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาร้อยไว้นะครับเออเอาเอาไว้ผูกกับเชือกวัวนะครับ นี่ครับเอาร้อยไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาหมดปุ่มไว้นะครับ นะครับ เอาหมดปุ่มให้มันหลุดนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาติดตั้งกันเลยนะครับ นี่นะครับ ลักมันแค่อ่อนไปหน่อยนะครับเดี๋ยวต้องเปลี่ยนลักใหม่นะครับ นี่ครับมัด วัวก็จะ หมุนรอบทิศทางได้นะครับ ไปไหนมาไหนได้สะดวกขึ้นนะครับ นี่ต้องหาไม้ยูคาครับหรือว่าไม้อย่างที่แข็งๆแล้วนะครับ อันนี้เป็นห้องว่าหำมันนะครับหำแห้วนะครับ บอกแห้วนะครับ อันนี้ก็เป็นกันแห้วนะครับ เหมือนเปิ้นใส่เบ็ดป่าครับ นะครับจะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับก็จะโยกไปโยกมานะครับ กระบอกนี่ก็จะหมุนนะครับ วัวสามารถไปได้ทุกทิศทางนะครับ ในรัศมี ประมาณ สี่สิบเมตรครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ภาคเหนือฮ้องว่าแฮ้วนะครับ มันก็จะบ่มีหวันนะครับบ่ไปหวันก็อย่างนะครับ สามารถหมุน ได้นะครับ นี่เป็นภูมิปัญญานะครับ ของคนสมัยก่อนนะครับ วันนี้ผมก็ทดลองทำนะครับ อาศัยจากถามคนเฒ่าคนแก่มานะครับ ว่าทำอย่างไรนะครับ ครับเหมือนปลากินเบ็ดเลยครับได้ เด้งดึงเด้งดึงโยกไปโยกมานะครับ มันจะเดินไปทางใดก็ได้นะครับก็อย่าหมุนรอบตัวมันนะครับ วันนี้ทำไว้แค่ตัวเดียวก่อนนะครับ ทำให้เฉพาะแม่มันนะครับ แม่ใหญ่นี่แม่เดียวนะครับ ส่วนตัวอื่นยังล่ามธรรมดาอยู่นะครับ ครับก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ อ่า เหมือนปลากินเบ็ดนะครับ นี่นะครับ โยกไปโยกมาเด้งดึงเด้งดึงนะครับหมุนไปหมุนมาเนี่ยนะครับ
ลุงชัยมานะครับ บอกว่าเชือกยาวลงไปนะครับ ผมก็เลยแก้เชือกออกจากท่อนหนึ่งนะครับ มาถึงมันสั้นลงนะครับ
ถ้างัวเดินไปไหนมันก็จะหมุนนะครับ นะครับก็ค่อยหมุนไปงัวเดินก็หมุนรอบตัวมันนะครับ โยกขึ้นลงได้ตัวนะครับ หมุนครับ โยกครับ ตามงัวดิ้นนะครับ คลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูมาชมมาติดตามนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ตัวเองนะครับ วันนี้นะครับก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ครับผมสวัสดีครับ